คุณผู้ชมได้แวะไปเยี่ยมเยียนร้านพี่หลามหรือยังครับ ผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ไอทีนะฮะที่สยามสแควร์ครับอยู่ในซอยบายพาสซอยบายพาสเนี่ยคือซอยที่เดินทะลุระหว่างดิจิทัลเกตเวย์มายังศูนย์หนังสือจุฬาถ้าใครอยู่แถวๆนั้นจะคุ้นเคยนะครับเดินเข้าซอยนั้นมานะครับในซอยบายพาสเนี่ยจะมี4แยกอยู่นะครับมองไปทางซ้ายจะเจอร้านพี่หลามเป็นป้ายเขียวๆแปะอยู่แบบที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับแวะเข้าไปดูกันได้นะครับเป็นร้านไอทีร้านเล็กๆแต่สินค้าในร้านเนี่ยคัดมาแล้ว <laughs> มีหลายอย่างให้เลือกสรรเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหูฟังนี่ผมคัดมาหลายรุ่นเลยนะครับเอาตั้งแต่รุ่นราคาถูกราคากลางๆไปจนถึงราคาแพงๆแบบคุณภาพดีๆมีให้เลือกสรรจะใช้แบตสำรองเรามีอยู่เบาหลากหลายขนาดให้เลือกหรือจะติดกระจกนิรภัยแบบที่ปีเตอร์กวงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่โอ้โหไปกันได้เลยรวมไปถึงอุปกรณ์ network อย่าง TP-Link ก็มีให้เลือกอยู่ที่ร้านนี้เหมือนกันนะครับอุปกรณ์ล้ำๆอย่าง Sony Smart Watch นะฮะโอ้โหมีเหมือนกันจะบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดา <laughs> ว่างๆแวะไปดูได้นะครับซอยบายพาสผมแวะเข้าไปตอนเย็นๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเจอกันก็จะได้พูดคุยกันได้นะครับอยากได้สิ่งไหนหรืออยากได้ของอะไรเดี๋ยวเราจะหามาขายให้ <laughs> สั่งซื้อทางไปรษณีย์ได้ด้วยเข้าไปดูที่ sharkshow.tv นะฮะจะมี section ของ The Shark Shop หรือว่าร้านพี่หลามเลยนะครับก็ดูได้ว่ามีสินค้าโปรโมชั่นช่วงไหนอะไรสามารถสั่งซื้อส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านคุณได้ด้วยนะครับเยี่ยมมากเลยแวะกันไปให้ได้นะครับร้านพี่หลาม